เรื่องนี้ไปดูเมื่อตลาดวายเลยกลายเป็นเรื่อง เรื่องอะไรไปดู
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเมธาลินเชนคำนะคะ แม่ค้าบนตลาดค่ะ ที่ตลาดเทศบาลบ้านนาค่ะ เป็นช่วงกลางคืนค่ะ ตลาดปิด
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ที่ตลาดบ้านนานี่ก็เย็นย่ำค่ำมืดก็ไม่มีอะไรครับก็ล้างๆอ่ะ แล้วพี่สองคนผัวเมียมาทำอะไรกันเนี่ยตลาดเขาปิดแล้ว ก็ตลาดปิดกับพี่ถึงมาไงมาทำไมอ่ะมาขโมยของโธ่ชั่วแต่ตลาดเขาปิดแล้วจะมีอะไรแกขโมยนี่มันจะมีอะไร นี่ไงน้ำพริกน้ำปลาน้ำส้มที่แม่ค้าเขาเก็บไว้ไงโอ้โห ไม่รู้จะด่าอะไรแล้วมันโถ่โจรสวะไอ้โจรเครื่องปรุงขนาดน้ำส้มน้ำปลาเขาเก็บเอาไว้เนี่ยแกยังขโมยเหรอ ผมขโมยงี้ทุกวันแหละ <laughs> ไม่มีใครจับได้โอ้ คุณผู้ชมครับดูสิครับเขาอุตส่าห์เก็บของมีค่าไว้หมดเรียบร้อยเหลือแต่ไอ้ของที่ไม่คิดว่าจะมีใครเขาขโมยนะครับอย่างน้ำส้มน้ำปลาซีอิ๊วแต่พวกแกเนี่ยยังมาขโมยแต่ขอโทษนะครับร้านแถวนี้เขาโดนขโมยหลายหนแล้วจนทนไม่ไหวเลยติดกล้องวงจรปิดลิงก์เข้ามือถือวันนี้แกมาอีกเขาเลยเห็นครับเขาเลยขับรถมาไลฟ์สดโชว์เลย
ทำอะไรอ่ะพี่ ทำอะไร ทำอะไรคะ
เปล่าหนูมาเก็บอันนี้
เมื่อคืนมาขโมยของหนูใช่ไหม
เปล่า
ใช่ หนูดูกล้องวงจรปิดอยู่
นี่ไม่ได้มา
จะยอมรับไหม นั่นก็กำลังรื้อ จะยอมรับไหม หนูโทรเรียกตำรวจแล้ว รออยู่นี่เลยไปเอามีดมา
อ้าวผัวโผล่มาแล้ว
เอาสิ หนูไลฟ์สดด้วย หมอบลงไปเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วยค่ะ ขโมยมา นั่งลงไปเดี๋ยวนี้ ไปไหน มึงอย่าไปไหน
เอาหนีครับหนีครับแม่ใครจะไปอยู่เมียหนีไปก่อนแล้วครับผัวตามเจ้าของที่เป็นหญิงนี่ก็ใจเด็ดไม่ยอมครับวิ่งตามครับ
มาสิ
วิ่งอยู่นานแล้วเจ๊ใจเด็ดนี่ก็วิ่งตามไม่เลิกไม่ราครับ
มาสิ
วิ่งไปก็ร้องให้คนช่วยไป
ช่วยด้วยค่ะ ขโมย ช่วยด้วยจ้า
เอ้าจะได้ไหมเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะ มันขโมยของบนตลาด
ทันไหมทันไหม ได้ไหมครับได้ไหมครับเอาตามแล้วโอ้โหจะทันไหมเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะ ขโมย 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 เอาหนีได้หนีไปเลย
อ้าวลงน้ำโดดลงน้ำไปแล้ว
เอาโดนลงไปเลย ช่วยด้วยจ้า ขโมยจ้า ช่วยด้วยจ้า ขโมยจ้า
โอ้โหสุดท้ายแกก็หนีรอดไปตามป่าข้างๆคลองนี่แหละครับแต่ก็ถือว่าแก้ปัญหาไปได้ระดับหนึ่งครับอย่างน้อยก็ทำให้แกไม่กล้ามาขโมยน้ำปลาน้ำส้มเขาอีกโอ้โหแต่เหลือเชื่อจริงๆขนาดน้ำปลาน้ำส้มซีอิ๊วมันก็ยังเอาโจรหน้าด้านอย่างนี้ก็มีด้วย
ตำรวจจับหมดแหละ
อย่างนี้แล้วก็มีเสียด้วย โอ้พระช่วย มีด้วยจริง ๆ มีด้วยจริง ๆ มีด้วยจริง ๆ ไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งฟ้องใคร
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
สองผัวเมียมาขโมยของที่ร้านไปค่ะ คืนแรกจับไม่ได้ค่ะ พอมาคืนที่สองเราจับตาดูผ่านกล้องวงจรปิดค่ะ เขามาจริง ๆ ค่ะ ขณะที่กำลังยกเนี่ยเราแสดงตัวพอพูดคุยอยู่เขาก็อาศัยจังหวะค่ะ วิ่งหนีไปสองผัวเมียเลยค่ะ หนูก็วิ่งตามนะคะเขาก็กระโดดหนีลงคลองหายตัวไปเลยค่ะ แล้วมาจับได้ช่วงเที่ยง
จะเรียกว่าโจรกระจอกก็ดูว่าแรงเกินไป ขอเรียกโจร5 บาท 10 บาทแล้วกันนะ สมราคาดี
ขอขอบคุณคุณเมธารินชัยธรรมจังหวัดนครนายกเรื่องแม่ค้าวิ่งไล่ขโมย